จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและสมเด็จบุรพมหากษัตราธิราชในโอกาสบำเพ็ญกุศลสมโภช สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี ที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยานายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและสมเด็จบุรพมหากษัตราธิราชและพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามในโอกาสพิธีบำเพ็ญกุศลสมโภช สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารเดิมชื่อวัดทองเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างโดยสมเด็จพระบรมมหาชนกนาถแห่งพระบรมจักรีวงศ์มีนามเดิมว่าทองดีมีอัครชายาทรงพระนามว่าดาวเรือง เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้เสวยราชสมบัติแล้วในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปดทรงโปรดให้จัดการปฏิสังขรณ์วัดทองขึ้นใหม่ทั้งพระอารามโดยงานสถาปัตยกรรมของวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารเกิดจากการผสมผสานกันระหว่างศิลปะยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายกับงานช่างสกุลวังหน้ายุคกรุงรัตนโกสินทร์ มีงานจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถอาทิภาพเทพชุมนุมทศชาติชาดกภาพมารวิชัยภาพยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาภาพหลังน้ำประกาศอิสรภาพเป็นต้น